คนทั้งประเทศเชื่อว่าพรรคประชาชนยังเป็นรัฐบาลไม่ได้ไม่มีใครสักคนในประเทศที่เชื่อว่าจะได้เป็นรัฐบาลในวันนี้พอเพื่อไทยเนี่ยเอาหลานเอาลูกเขยมาเป็นหัวหน้าพรรคมันตัดตอนการเติบโตของขุนพล
นี้แล้ว เออขุนพลที่เอาเลือดเนื้อแลกไว้ชนละนานอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ติดคุกเสีย สู้กันมาเพื่อจะมาเนี่ย
อ่า
พอเอาคนนี้มาวางปั๊บเป็นหัวหน้ามันเท่ากับคนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นขี้ข้าจนตาย
เออ
การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยสิบล้านคนเนี่ยอยู่ที่พรรคเพื่อไทยอีกสิบห้าล้านคนอยู่ที่พรรคประชาชนแต่สิบห้าล้านคนเนี่ยมาจากแดงเป็นส้ม คนทั้งประเทศเชื่อว่าพรรคประชาชนยังเป็นรัฐบาลไม่ได้
อ่าถ้าไปได้เป็นบรรคราวนี้แล้ว
ไม่มีใครสักคนในประเทศที่เชื่อว่าจะได้เป็นรัฐบาลในวันนี้
เป็นไม่ได้ด้วยก็คราวนี้ถึงได้ไม่เอามาเอาสิคุณเอาตัวใครจะเป็นรองนายก
อ่า ใช่ไหมเพราะนั้นมันก็จะเหลือว่าภูมิใจไทยหรือเพื่อไทย
อ่า อ่า
อ้าวอ้าวนี่มาแล้วนะ
อ่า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 ใช่
แต่ว่าพอภูมิใจพอเพื่อไทยเนี่ย เอาหลานเอาลูกเขยมาเป็นหัวหน้าพรรค
อ่า
มันตัดตอนการเติบโตของขุนพล
เออขุนพลที่เอาเลือดเนื้อแลกไว้ชนละนานอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ติดคุกเสีย สู้กันมาเพื่อจะมาเนี่ยแต่วันนี้พอเอาคนนี้มาวางปั๊บเป็นหัวหน้า
อ่า
มันเท่ากับคนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นขี้ข้าจนตาย
เออ
ก็เหมือนที่ผ้าที่อุ๋งอิงอ่ะ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครที่มีอายุห้าสิบหกสิบหกสิบห้าจะต้องตะเบะ
อืม
คนอายุสามสิบแปด
อืม
แล้วถ้าเป็นการตะเบะคนอายุสามสิบแปดที่มีอภินิหาร มีความ ฉลาดรอบคอบ มีความเป็นผู้นำ ที่มีศรัทธาเต็มท้นมันก็อีกเรื่องนึงแต่เขาบอกว่าเธอก็ไม่ได้เป็นอะไร
เออ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าคุณทักษิณเอาลูกเขามาเป็นหัวหน้าพรรคลูกเขยแล้วมาเป็นหัวหน้าพรรคมาเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีแล้วก็บอกมีแล้วนี่คือนายกหลังจากเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
พรรคเพื่อไทยกลับไปที่ คำทำนายของ
อ่า
คนทั้งหลาย
อ่า
ต่ำร้อยไม่เกินหก
เออใช่เออ
เกินห้าสิบนิดหน่อย
อาจารย์สุวิชาบอกห้าสิบก็เก่งนะ
เอา
นีด้าโพเลย
ถ้า ถ้าคุณทักษิณประกาศว่าณัฐพงษ์ลูกเขยผม
เออ เป็นหัวหน้าพรรค
คือหัวหน้าพรรคและนี่คือนายกหนึ่งเดียว
เออ
หลังการเลือกตั้งหน้า
เออ
รับรองว่าไปอยู่ที่หกสิบคน
โอเค <laughs> เออ
แต่ถ้าเป็นหนึ่งใน ในในพรรค เพื่อจะยืนยันว่ายังมี ทักษิณอยู่ที่พรรคนี้
อืม
แล้วแต่คนที่เป็นนายกอาจจะเป็นหนึ่งในสาม คนเป็นหัวหน้าควรจะเป็นนายกคนแรก
อืม
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ก็จะมีกระแสตอบรับเยอะ เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม อืม
สิบล้านคนเนี่ยอยู่ที่พรรคเพื่อไทยอีกสิบห้าล้านคนอยู่ที่พรรคประชาชน แต่สิบห้าล้านคนเนี่ยมาจากแดงเป็นส้มนะ
อืม
แดงเปลี่ยนเป็นส้ม แต่ทันทีที่ส้มข้ามมาหนุนคุณอนุทินเนี่ยส้มมันกลับไปเป็นแดงนะ
เออ เนี่ยดิ
ส้มจะกลับไปแดงแล้วแดงเนี่ยถูกผลักออกมานะ
เนี่ยก็เป็นแนว เออ
ติดคุก
อืม
การติดคุกคุณของคุณทักษิณเนี่ยเป็นประโยชน์กับพรรคเพื่อไทยมหาศาล
เป็นประโยชน์เลยนะครับ
เป็นประโยชน์เพราะทำให้ว่าคุณทักษิณถูกฝั่งอนุรักษ์ดีดออกมา
อืม
ใครก็ตามที่ไม่ชอบฝั่งอนุรักษ์อนุรักษ์กันในในสายตาผมในความคิดผมไม่ใช่ราชวงศ์นะ
อืม
หมายถึงกองทัพ
ครับ
ผู้รับเหมาใหญ่
เออ
หมายถึงบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งสิ้นทั้งปวงซึ่งเกาะกลุ่มกับอำนาจเดิมและไม่อยากจะไม่อยากจะให้มีพรรคประชาชนเกิดขึ้นมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงพวกเขา
อืม